วันนี้กัปตันศรีขุนหาญนะครับ จะมาแนะนำ ปุ๋ยน้ำจากอิสราเอล ชื่อว่า Safe Speed นะครับ ก่อนอื่น ว่าทำไมต้องใช้ปุ๋ยน้ำ วันนี้ปุ๋ยเคมี ราคา แพงกว่าต้นปีที่แล้วถึงสามเท่า เช่นปุ๋ยสูตร สำหรับใส่ยางนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ราคาจะอยู่ประมาณสัก แปดร้อย กว่าบาท วันนี้นะครับเช็คล่าสุด อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเลยครับ เป็นเนื้อขี้โคลนนี่ครับนะ นี่คือปุ๋ยหลายวิธีทั้งทาทั้งฉีดทั้งละลายน้ำรด บางคนไม่ไม่ทาที่หน้ายาง แต่ก็เอาไปละลายน้ำรดก็ได้ สาธิตเฉพาะการทา อันนี้แปรงนะครับ หนึ่งนิ้ว เราจะใช้ทาใช้ถังอันใหญ่เลย ปาดเลยปื๊ดอย่างนี้นะครับ แค่นี้พอครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็จะซึมเข้าไปทางเปลือกทางท่อที่เป็นผนังเซลล์และซึมเข้าไปนะครับ ในท่อน้ำเลี้ยง มันจะทำให้เปลือกที่เป็นกินรูเป็น ที่เรากรีดเขาเรียกกินกรีดกินแกนแบบนี้ถ้าป้ายปุ๊บมันก็จะงอกขึ้นมาได้เร็วขึ้น หน้ายางก็จะงอกขึ้นมาได้เร็ว ในส่วนที่เรากรีดไปแล้ว ส่วนเปลือกเนี่ย เวลาเรากรีดต่อไปหน้ายางเปลือกยางมันจะนิ่มนะครับ ท่อน้ำยางก็จะสมบูรณ์ ทำให้น้ำยางไหลออกได้ดีและได้เยอะนะครับ เมื่อท่อมันใหญ่สมบูรณ์ ส่วนหน้าที่กรีดผ่านไปแล้วก็จะเปลือกงอกเร็วทำให้การรัดเนื้อได้เร็วขึ้น เปลือกเราก็จะหนาเร็ว เพื่อจะใช้กรีดซ้ำได้ในในอนาคตข้างหน้าได้ได้ดีขึ้น
ดินแดงใช้ได้ แต่ว่าดินแดงไม่ได้มีสารอาหาร
อืม
ไม่ได้เหมือนปุ๋ยตัวนี้คนละแบบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่คนละแบบเลยครับ นี่คือนี่คือปุ๋ยนะครับ ให้เข้าใจว่าคือปุ๋ยปุ๋ยอย่างหนึ่งเลย ครับพี่น้องชาวสวนยางครับ ปีนี้ปุ๋ยแพงสุดๆ เซฟสปีด ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดมากนะครับ น้ำยางข้นหน้านิ่มใช้เลยครับ ติดต่อได้ที่ร้านศรีขุนหาญเท่านั้น